ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ท่านจะมีโอกาสโดดเด่นมากและมีชื่อเสียงด้วย เพราะท่านจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นไพ่ที่ได้มาคือไพ่เดอะซัน เป็นการบ่งบอกว่าท่านจะมีความก้าวหน้าดี ประสบความสำเร็จ แต่ว่าต้องทำตัวให้น่ารักเหมือนเด็กเข้าไว้นะ อ่อนน้อมถ่อมตน ที่มากไปกว่านั้นคือว่าท่านมีโอกาสได้จับเงินนะคะ จากการใช้ความรู้ ความสามารถ จากการลงมือทำ จากการขยันนะคะ ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วจะได้เงินนะ การที่ท่านขยันมาก ก็มีโอกาสได้เงินมาก และได้จับเงินก้อน มีโอกาสร่ำรวยและมีโชคมีลาภเข้ามาด้วย แต่ก็จะมีบางเรื่องบางจุดเท่านั้นที่เข้ามาบั่นทอน จะเกิดจากดวงดาวอะไรเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม แต่ถ้าท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกรกฎ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้ จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย ดาวพระอาทิตย์นะคะ ได้โคจรทับจุดเกิดของท่าน ร่วมกับดาวพระเกตุโดยดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีพลังกาย พลังใจที่ดีมาก มุ่งมั่นอยู่กับการหารายได้ ขยันทำมาหากินค่อนข้างดี และมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วย ระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าตนเองติดจะใจร้อน ตรงจุดนี้ต้องระวัง บางท่านอาจจะชีพจรลงเท้า เดินทางบ่อยอยู่ไม่ติดที่ เลยอาจทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้พบได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตา ได้เปิดโลกทัศน์ เปิดหูเปิดตาเจอช่องทางที่ดี มาต่อยอดธุรกิจของท่าน บางท่านก็อาจจะได้เดินทางไปแสวงบุญ ไปปฏิบัติธรรม เพราะนอกจากท่านจะจิตใจร้อนง่ายแล้วนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเองอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองบ้าง ฟุ้งซ่าน คิดหลายอย่าง วกไปวนมา ไม่นิ่ง บางท่านก็อาจจะไปได้สัมผัสกับเรื่องลึกลับ เรื่องเหนือธรรมชาติ สถานที่ลึกลับ ช่วงนี้ท่านจะเซนแรง มีลางสังหรณ์ดีนะคะ หากพยายามทำใจให้นิ่งนะ ท่านจะเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองได้ดีทีเดียวด้วย ดาวพระเสาร์นะคะ ที่โคจรอยู่ในมุมมรณะ กับดวงชะตาของท่าน และโคจรถอยหลังพักองศาทั้งเดือน ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ต้องอย่าประมาทกับเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะเกี่ยวกับช่องท้องลำไส้และขาด้วย อาจจะมีสภาวะเกี่ยวกับพวกโรคกระดูกนะคะ ฟัน โรคเก่าที่เคยเป็นอาจจะกลับมาก็ได้ รวมถึงอุบัติเหตุฟืนไฟความร้อน โดยเฉพาะท่านใดที่ต้องทำงานอยู่ในที่เสี่ยงภัย ท่านต้อง safety ตัวเองให้ดีนะ หรือในอีกด้านหนึ่งนะคะ คู่ครองคนรักของท่าน อาจจะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวพระพุธจะโคจรถอยหลังพักองศาแล้วตลอดทั้งเดือนด้วย ทำให้หลังจากวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจในเรื่องของการนัดหมาย การเดินทางเอกสารคำพูด การเจรจา อาจมีการสะดุดล่าช้า คำพูดไม่เป็นคำพูด นัดไม่เป็นนัด ต้องรออนุมัติ ระวังเกิดความผิดพลาดได้ง่ายๆ หรืออยู่ดีๆ ปุบปับก็มีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบ แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจด้วย เช่นอาจจะมีโปรแกรมเดินทาง หรือมีงานที่ไม่ได้อยู่ในแพลน ไม่ได้อยู่ในกำหนดการเข้ามาให้ทำ อะไรที่ไม่ได้วางแผนไว้จะประดังเข้ามาได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นท่านต้องรับมือให้ดีนะ ทางด้านการเงิน ดาวพระอาทิตย์คือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ ได้โคจรทับตัวท่าน ทับจุดเกิดท่านอยู่ที่ภพตนุ โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย ทำให้โอกาสดีนาทีทอง มาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎ จะคิดจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาได้ แต่ว่าไม่ได้มาง่ายๆนี่สิ ส่วนใหญ่แล้วจะมาจากการใช้แรงกาย แรงใจ ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทาง ต้องใช้ไหวพริบพลิกแพง กว่าจะได้เงินมา ต้องเจออุปสรรคเข้ามาท้าทาย ต้องเจอขั้นตอนยุ่งยาก แต่บอกเลยว่าหากชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมุ่งมั่น ขยันเอาจริงบุกลุย รายได้เข้ามาในช่วงนี้จะมาคุ้มค่ากับการที่ท่านต้องเหนื่อยยากแน่นอน บางท่านก็ได้เงินมากนะคะ ได้เงินมาจากเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน ยวดยานพาหนะ ได้เงินจากธุรกิจครอบครัวกงสีก็ได้ ได้เงินจากการค้าการขายที่เป็นลักษณะซื้อมาขายไป เช่นพวกตัวแทน นายหน้า การเป็นพ่อค้าคนกลาง การเป็นเซลล์ การติดต่อประสานงานก็ได้ หรือได้เงินจากอาชีพเสริมนะคะ หรือพวกธุรกิจกระแส ค่านิยม สังคมวัยรุ่น พวก พวกสินค้าเด็กๆอะไรแบบนี้ ถึงอย่างไรนะคะ ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับการลงทุนในช่วงนี้มากนัก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านจำเป็นต้องลงทุนจริงๆ ก็ควรมีที่ปรึกษาไว้ด้วย และในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระวังการถูกเอาเปรียบ ถูกขัดผลประโยชน์ มีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่เข้ามา บางทีคำพูดไม่เป็นคำพูด เจอการต่อรอง มีภาระให้ต้องรับผิดชอบ โดยเฉพาะกับบุตรบริวาร ญาติพี่น้องด้วย ระวังมีปากเสียงกับคนใกล้ชิด ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ดาวพระอาทิตย์ คือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็จะโคจรเข้าพบกดุมภะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความมั่นคงนั่นเอง ตามมาด้วยดาวพระอังคารก็จะโคจรเข้าพบสหัชชะ โดยได้ตำแหน่งมหาจักรด้วย ก็ยังถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการเงิน เพราะท่านจะหาเงินได้ง่าย หมุนเงินได้คล่องอยู่ เพียงแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายกับภาระต่างๆ เช่นค่าบ้านค่ารถค่าหนี้สินผูกพัน ค่าญาติพี่น้องคนในครอบครัว บุตรหลานบริวารเท่านั้นเองนะคะ แต่ท่านก็จะหาเงินกลับมาได้นะ ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ท่านต้องบริหารจัดการเงินให้ดีในช่วงนี้ รับรองว่าท่านจะมีเงินเก็บเป็นก้อนได้ แต่ถ้าท่านวางแผนเงินไม่ดีนะคะ ระวังจะหมุนเงินไม่ทัน ระยะนี้ก็ยังคงต้องระวังการถูกหลอกถูกโกง ถูกให้ร่วมลงทุน อันนี้ไม่แนะนำ จะทำอะไรทำเองดีที่สุด แต่ก็ขอให้วางแผนไปก่อน ในด้านดีคือท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน นำเข้าส่งออก ทำบริษัทต่างชาติ รายได้ของท่านจะไหลมาเทมา รวมถึงอาจได้รับการชดใช้หนี้สิน เพราะฉะนั้นใครจะไปทวงหนี้ ก็ลองทวงในช่วงนี้ดูนะคะ หรือตัวท่านเองอาจจะไปทำเรื่องกู้หนี้ยืมสิน รีไฟแนนซ์ เพื่อนำเงินมาหมุนก็ได้ ทางด้านการงาน ดาวพระอังคารคือดาวการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมได้โคจรอยู่ในภพกดุมภะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรกัน และดาวพระพุธเป็นคู่วิวาทะ ทำให้เรื่องของการงานจะมีความก้าวหน้าค่อนข้างดีด้วย แต่ก็หนีไม่พ้นกับการที่ต้องใช้แรงกายแรงใจมากหน่อย อาจมีงานมีปัญหางานรูปแบบเดิมๆเข้ามาให้ต้องรับผิดชอบ ในด้านดีคือท่านจะไม่ขาดผู้ช่วยเหลือก็ได้ แต่ก็ต้องระวังมีปากเสียงทะเลาะกันได้ง่ายๆด้วย ด้วยเรื่องคำพูด การแสดงความคิดเห็นอาจขัดแย้งกันบ้าง ยิ่งท่านใดทำงานเป็นหมู่คณะนะคะ ทำเป็นหุ้นส่วนต้องระวัง พอหลังจากวันที่สิบแปดไปแล้วนะคะ อาจได้เจองานใหญ่งานยาก งานที่ต้องใช้ไหวพริบ พลิกแพลง ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างมาก อาจจะมีคู่แข่งมีการแข่งขันกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการประมูล การแข่งขัน จะมีเกณฑ์ชนะค่อนข้างสูงด้วย แต่ก็ต้องใช้ไหวพริบใช้สติปัญญาในการต่อสู้ อาจมีการได้นัดประชุมสัมมนาเพื่อวางแผนระบบงานเกิดขึ้น หรือต้องไปพบปะพบเจอกันมากขึ้น รวมถึงเดินทางบ่อยกันด้วย แต่จะให้ผลดีมากเลยนะในช่วงนี้กับสายอาชีพเกี่ยวกับพวกเซลล์ ตัวแทนนายหน้า หรืออาชีพที่ต้องมีการเดินทางบ่อยนั่นเอง ทางด้านความรักนะคะ เป็นช่วงที่คนโสดควรจะไปโฟกัสกับเรื่องของการงาน และการเงินจะดีที่สุด ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยในช่วงนี้อาจห่างเหินกันบ้างนะคะ แต่หากอยู่ด้วยกันมากๆก็ระวังความขัดแย้งกันได้ง่ายๆนะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงนะคะ เป็นการเผยความลับเลยนะ การเสริมดวงตามวันเกิดของท่านและช่วงอายุของท่าน สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ทั้งตัวท่านเองและพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหูด้วย ที่โคจรอยู่ในภพการงานของท่าน และจะอยู่แบบนี้ไปถึงเดือนตุลาเลยนะคะ ปีหกหกนี้ หากชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใด อยากจะไปวางแผนดวงชะตานะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะ ทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ